วันพรุ่งนี้วันอัคชยาตรีติยา วันแห่งความเป็นมงคล วันแห่งการไม่มีหมดสิ้น วันอัคชยาตรีติยา คือหนึ่งในวันที่มงคลที่สุดในปฏิทินฮินดู ชาวฮินดูจะทำการบูชาพระแม่ลักษมีในวันนี้ค่ะ เชื่อว่าจะนำพาความมั่งคั่ง และโชคลาภมาให้ครอบครัว อย่างไม่มีที่สิ้นสุด นิยมถวายมะม่วงสุกในวันนี้ และขนมหวานอินเดีย สำหรับใครที่สั่งชุดไหว้ของร้าน Deva Ladoo ไป ก็เตรียมรับพร ความเปรี้ยงปัง โชคลาภ ความร่ำรวยจ้า ชุดนี้สุดคุ้มขนม สิบสอง สูตร ไหว้ทั้งสองเทศกาลไปเลยค่ะ และในวันพรุ่งนี้พิคเนศวรเทวาลัยจะมีการทำพิธีในสองวันสำคัญ วันพุธที่ สามสิบ เมษายน วันอัคชยาตรีติยา จะมีพิธีลักษมีปูจา ทำบูชาต่อพระแม่ลักษมี และองค์วิษณุเทพ โดยทำการบูชาองค์อวตารของทั้งสองพระองค์ นั่นคือองค์วิทเทิลและลุกขมินี วันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง พฤษภาคม วันวินายกาจตุรถี จะมีพิธีคเนศปูจา ทำการบูชาถวายแด่องค์พระพิฆเนศในวันสำคัญแห่งพระองค์ ทำบูชา ส่งสนาน ด้วยเครื่องบูชาตามหลักและรูปแบบของนิกายคณปัตยะ เพื่อให้พระองค์พอพระทัย สวดบูชาพระเวท ถวายอารตี ในเวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกา สำหรับผู้ศรัทธาที่ต้องการฝากถวายบูชา สามารถฝากถวายได้ในพิธีมหามังคลาอารตีได้ทั้งสองวันค่ะ ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที พิธีบูชาใหญ่ ผู้ศรัทธาเข้าร่วมพิธีได้ฟรี วันที่ สามสิบ เมษายน วันอัคชยาตรีติยา วันแห่งการได้รับโชคลาภ เงินทองแบบไม่มีที่สิ้นสุด วันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง พฤษภาคม วันวินายกาจตุรถี วันแห่งความสำเร็จ รับพลังบวก สติปัญญา บารมีจากพระองค์ ณ พิคเนศวรเทวาลัยจังหวัดเชียงใหม่ ขอให้ทุกท่าน บูชาองค์เทพอย่างมีความสุขค่ะ กันปฏิปัปป้าโมรยา หนูนา Deva Ladoo สวัสดีค่ะ